รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็แนบหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆ จะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
สนับสนุนโดย ออดาซ เอ็กซ์ตร้าโทนิคและแชมพู
ไปไปไปให้ถึง
แป้งทอดกรอบโกกิ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผม คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะใครที่เคยคิดว่าตัวเองทำอะไรก็ไม่สำเร็จทำอะไรก็มีข้อจำกัดให้กับตัวเองต่างๆนะฮะ รับรองว่าวันนี้ต้องเปลี่ยนความคิดแน่นอน เพราะคุณจะทำได้และคุณจะทำได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เพราะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะเขาจะมาปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณที่คุณยังค้นหามันไม่เจอนะฮะ เรามาดูกันว่าเคล็ดลับของความสำเร็จกับประโยคที่เขาบอกว่า don't change just build up มันเป็นยังไง มันจะสนุกสนานสักแค่ไหน วันนี้รับรองว่าแรงบันดาลใจมาเต็มนะครับ แต่ว่าตอนนี้แขกรับเชิญเขารอเราอยู่แล้ว ขออนุญาตไปพบกับแขกรับเชิญก่อนนะฮะ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะฮะเราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้ ผู้ที่จะมาปลุกพลังฮึกเหิมในตัวคุณนะครับผม อาจารย์พันโทอานันท์ชินบุตรครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกอาจารย์อานันท์นะฮะดูเป็นกันเองขึ้นนิดนึงครับผมอาจารย์ครับ
ครับ
ทราบมาว่าอาจารย์เนี่ยโอ้โหมีผลงานต่างๆ มากมายเลย แต่ว่าอันหนึงที่เราสนใจมากนั่นคือการอบรม powerful life
ครับ
มันคืออะไรอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงครับ
คือเริ่มต้นน่ะนะครับ ตั้งแต่เด็กๆเนี่ย
ฮะ
ผมอายุ สิบสี่ แล้วก็ไปบ้านเพื่อนคนหนึ่งอายุ แปดสิบสี่
ครับ
นะ มีเพื่อนอายุ
มีเพื่อนไอ้แก่กว่ากันไม่กี่ปีเองเจ็ดสิบกว่าปีเท่านั้นเอง
อายุแปดสิบสี่ นะ เพราะว่าชอบคุยกับคนที่อายุมากเขาจะได้สอนเราบังเอิญเนี่ยท่านมีบ้านอยู่ตรงข้ามสนามฟุตบอลนะฮะ
อ่าฮะ
เป็นปู่ของเพื่อนรุ่นพี่
ครับผม อือฮึ
ในแฟลตทหารด้วยกัน
ครับ
นะ วันหนึ่งก็ไปที่บ้านท่านนะ ข้างนอกเนี่ยจะเป็นเพิงคล้ายๆ คล้ายๆเพิงหมาแหงน
อือฮึ
แล้วก็มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งวางอยู่
ฮะ
หนังสือนั้นไม่มีปก ผมก็เปิดมาดู เอ๊ะ หนังสืออะไรนะ เราเป็นเด็กอะ ไม่รู้ก็
ก็เปิดดู
เจอวลีวลีหนึ่ง
ครับผม
เขียนว่าถ้าอยากได้น้ำผึ้งก็อย่าตีรังผึ้ง
อือฮึ
อ่านแล้วก็งงๆนิดนึง แล้วก็เลยเปิดดูข้างใน อ๋อ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีการชนะมิตรและจูงใจคน
อืม
ก็ไปเข้าห้องสมุดหาหนังสือเกี่ยวกับแบบนี้อ่าน
ฮะ
จนกระทั่ง
เกี่ยวกับพวกแรงบันดาลใจจิตวิทยาอะไรต่าง
พวกนี้นะฮะ เขาเรียกจิตวิทยาประยุกต์จิตวิทยาสู่ความสำเร็จอะไรเงี้ยเราก็ไปอ่าน
ๆอะฮะ ครับผม
เฉพาะในห้องสมุดในมหาวิทยาลัยนี่ก็ไม่พอนะ
อือฮึ
นู่นต้องไปตามเคาน์ตี้ต่างๆอีกไปหา แล้วก็มีเทปฟังมีวิดีโอ
ก็หามาฟังหามาดู
หามาฟังอะไรต่างๆพวกนี้ก็มีหนังสือชื่อ
ครับ
Unlimited Power คือพลังไร้ขีดจำกัดให้เราก็สนใจว่ามันคืออะไร
อือฮึ ครับ อือฮึ
อะไรคือพลังไร้ขีดจำกัด
ชื่อมันก็ดูน่าสนใจอยู่แล้วนะครับ
อืม
อา
แล้วแต่พอเปิดอ่านเนี่ยประวัติของคนข้างในนั้นน่ะ
อือฮึ
ยิ่งน่าสนใจคือคนเขียนนะตอนนั้นก็อายุ
ครับ
ยี่สิบ กว่าๆ
อือฮึ
ชื่อแอนโทนี โรบินส์นะครับ เขาก็เริ่มต้นจากพ่อแม่ที่ไม่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะแต่ชอบอ่านหนังสือพวกนี้
ครับผม
จนกระทั่งเขาเนี่ยมีความรู้มากไปทำงานกับคนคนหนึ่ง
อือฮึ
แล้วในที่สุดเนี่ยก็ไปเรียนวิชาเนี้ยก็คือ NLP
อือฮึ
นะครับ แล้วก็กลับมาจัดคอร์สสัมมนาแล้วมาเขียนหนังสือเล่มนี้ถ้าเราสามารถใช้สภาวะจิตหรือความรู้สึกแบบนั้นเนี่ยนะ
ครับ อือฮึ อือฮึ
มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะ
อือฮึ
นำไปสู่ความสำเร็จด้านการงานด้านการเงินอะไรต่างๆเนี่ย
ครับผม
มันจะสุดยอดมากเพราะหัวใจแบบเดียวกัน
อือฮึ
ความตายนี่มันสุดยอดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อือฮึ
อันนี้เราก็เปลี่ยนแค่เป้าหมายเท่านั้นเองก็เลยกลายเป็นเป็นคอร์สแบบนี้
ครับผม อือฮึ
พัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ครับผม
นะครับ
อย่างเรื่อง NLP ตะกี้ที่อาจารย์พูดไป เดี๋ยวช่วงท้าย ๆ รายการนะ ใครที่สนใจเดี๋ยวเราจะมีการเจาะลึกและดูกันจริง ๆ ว่า เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่นะครับ แต่ว่า สิ่งที่ทุกคนอยากทราบแน่นอนคือผลงานอื่นของอาจารย์ หลายคนเห็นงานเขียน อาจารย์เป็นนักเขียนนักแปลด้วยนะครับ
ครับครับ เริ่มต้นก็หลังจากที่จัดคอร์สนั่นแหละครับก็
ครับ
จริงๆนะผมแปลหนังสือของแอนโทนี โรบินส์ไว้อ่านเองแล้วก็ให้ลูกน้องอ่านเนี่ยนะครับ
อือฮึตั้งแต่ที่เขายังไม่มีแปลกันนะครับ
ชื่อ ครับใช่ฮะชื่อ Notes from a Friend
ครับผม
นะครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลกว่ามีคนเอ่ออยากจะอ่านนะครับ อยากจะพิมพ์ก็เลยได้พิมพ์ออกมา ตอนหลังก็มาแนะนำให้แปล
ครับ
เรื่องพลังไร้ขีดจำกัดเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นอีก สามสี่ ปีแอนโทนี โรบินส์ก็ออกหนังสือเกี่ยวกับเอ่ออันนี้นะฮะต่อยอดขึ้นมาชื่อปลุกยักษ์ใหญ่ในตัวคุณหรือ Awaken the Giant Within
อือฮึ ครับผม
แล้วหลังจากนั้นผมก็แนะนำสำนักพิมพ์ว่าเราควรจะรู้แนวทางของไบรอัน เทรซี่ด้วย
อืม
ก็จริงๆไบรอัน เทรซี่เนี่ยเหมือนเป็นครูโพ้นทะเลของผมคนแรก
อือฮึ
นะผมไปถึงอเมริกาเนี่ยได้ฟังเทป เอ่อ Psychology of Achievement ก็คือจิตวิทยาแห่งการบรรลุความสำเร็จ แล้วก็รู้สึกว่าเขาสอนง่ายดี
อือฮึ อืม ไม่ไม่
การใช่ฮะ
ไม่เข้าใจยาก
ไม่เข้าใจยากคือการบรรลุความสำเร็จเนี่ยไม่ว่าสาขาอะไรนักขายนักบริหารหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องรู้ด้านจิตวิทยาตัวนี้นะครับ
อา ครับผม อือฮึ อือฮึ
ถ้ารู้แล้วเนี่ยมันจะเป็นการปลุกกำลังใจเรา หรือว่ามันมีอยู่ในตัวเราอยู่ลึกๆแล้ว ให้มันคงอยู่ในตัวเรา
อือฮึ อือฮึ
แล้วเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ก็สำเร็จนะครับ
ครับผม อะฮะ
คืออยากจะเอานำความคิดที่เราได้เรียนรู้เนี่ยมาบอกคนมาถ่ายทอด
มาถ่ายทอดมากกว่าอะฮะ
ดังนั้นก็คิดว่ามันน่าจะได้เป็นการซึมซับมา เป็นการเขาเรียกถอดแบบโดยไม่รู้ตัวนะครับ
ครับผม
ก็ like father like son จริงๆถึงรุ่นปู่เลยล่ะนะครับ ก็ถ้าใครมีพ่อแม่
อือฮึ
ลักษณะนี้นะครับ ก็โชคดี
ครับ
คุณพ่อผมเองก็ตามเนี่ยตอนเด็กๆก็ไม่ได้จ้ำจี้จ้ำไชว่าจะต้องนั่งเรียนหนังสือนั่งทำการบ้านถึงกี่โมงบางทีสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ดูหนังกับพ่อเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
คือมันมีความรักแต่เรารู้ว่าเราเวลาไปเรียนหนังสือเนี่ยเราเรียนเต็มที่
อืม เราจะต้องทำตัวยังไงอา
นะครับทำการ ทำการบ้านเสร็จ
ครับ
มาตั้งแต่ต้นนะ
ครับ
คุณแม่เองก็เป็นตัวอย่างที่ดีก็คืออะไรกลับมาที่บ้านก็ซักผ้าอะไรต่างๆเนี่ยหิ้วกับข้าวกลับมานะคุณแม่เป็นครูเป็นอะไรเนี่ย
อือฮึ ครับผม
ก็ทำให้เราอาจจะได้รับเรื่องความเป็นระเบียบมาจากคุณแม่ตรงนั้นด้วย
อืม
อันนี้ก็ถือว่าอาจจะโชคดีสำหรับเราแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าใครที่ไม่มีพ่อแม่แบบนี้แล้วเนี่ยจะทำตัวเองไม่ได้
ครับผม อือฮึ
นะครับเพราะว่าเราเติบโตมาแล้วเนี่ยเรามีความคิดของเราเองได้เด็กอายุสามขวบร้องเพลงประกวดแบบผู้ใหญ่ก็ได้แสดงว่าเด็กๆเนี่ยก็มีความคิดของตัวเองได้ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งใดๆที่เรานะขาดไปเนี่ยเราสามารถเรียนรู้และทำของตัวเอง
ครับ อืม อืม ครับผม
build up ขึ้นมาได้
อือฮึ
build up ก็คือสร้างเสริมมาได้จากตัวอย่างของคนอื่นอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
อือฮึ เนี่ย
อันนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากให้เด็กๆเนี่ยได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะไม่ว่าจะมาจากตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ย
อือฮึ ครับผม
สามารถทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ
อือฮึครับผม ซึ่งก็ปัจจัยก็จะมีหลายอย่างถูกปลูกฝังบ้าง แต่ก็อย่างที่อาจารย์บอกไป เรา build up ตัวเองได้อยู่แล้ว คุณผู้ชมครับ ช่วงหน้านะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามและเจาะลึกกันนะครับ ไอ้คำว่า build up ที่เราพูดกันมาตั้งแต่ต้นรายการเนี่ย มันคืออะไร และมันจะมีวิธีการยังไงที่จะทำมันให้ออกมาได้สำเร็จนะครับ ติดตามชมช่วงหน้าในฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
อยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝัน
สนับสนุนโดยออดาซเอ็กซ์ตร้าโทนิคและแชมพู
ไปไปไปให้ถึง
แป้งทอดกรอบโกกิ หลังจากที่ได้ส่งเรื่องแรงบันดาลใจที่ได้รับจากแม่มาร่วมสนุกกันแล้ว เราก็ได้ไปรับประทานอาหารกันที่ร้านโคขุนโพยังคำเกษตรนวมินทร์อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เราจะมีกิจกรรมมาร่วมสนุกกันอย่างเรื่อยๆ แล้วเจอกันครับ
อยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝัน
สนับสนุนโดยออดาซเอ็กซ์ตร้าโทนิคและแชมพู
ไปไปไปให้ถึง
แป้งทอดกรอบโกกิ
เข้าสู่ช่วงที่สองกับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผม คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะฮะเรายังคงนั่งอยู่กับอาจารย์พันโทอานันท์ชินบุตรนะครับ ผู้ซึ่งที่จะมา build up นะฮะว่าพลังของเราเนี่ยมันมีแค่ไหนในตัวเรา แล้วเราจะหยิบมันออกมาใช้ให้เกิดความสำเร็จได้ยังไง ทีนี้ช่วงเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันแล้วแบบ background ต่างๆของอาจารย์นะครับ อย่างหนึ่งที่แบบหลายๆคนอยากรู้นั่นก็คือเรื่องของการเรียนการศึกษา อาจารย์สอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารโรงเรียนนายร้อยได้เนี่ย มันต้องมีเทคนิค มันต้องมีวิธีต่างๆบ้าง แชร์กันนิดนึงฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย โชคดีที่คุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่รู้จักใฝ่หาสิ่งดีๆให้กับลูก
ครับผม
เอ่อ เนื่องจากว่าครอบครัวเราเนี่ยไม่ได้เป็นครอบครัวร่ำรวย คุณพ่อก็หาโรงเรียนที่ดีที่สุดใกล้บ้าน
ครับ
คือโรงเรียนอนุบาลวัดปรินายกนะครับ
อือฮึ
จำได้ว่าผมเนี่ยติดพ่อมากนะ
อือฮึ
ก็ร้องไห้มากเลยวันแรกเนี่ยไม่อยากกลับ ไม่อยากเรียนอ่ะอยากกลับอย่างเดียว
ครับ
ก็โชคดีคุณครูให้เป็นหัวหน้าห้อง
อือฮึ
ก็สนุกกับการบอกนักเรียนตรง
ตั้งแต่ยังเด็กเลยนะนี่นะเออ
ตั้งแต่เด็ก <laughs> พอบอกนักเรียนตรงเพื่อนยืนหมดอะไรเงี้ยนะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าเราฟังครูสอนเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ฟังแล้วรู้สึกสนุกไปด้วย
ครับผม
ฟังแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราเข้าใจอ่ะ
อือฮึ
แล้วทำการบ้านทำแบบฝึกหัดอะไรเงี้ยนะครับไม่เคยกลับมาทำที่บ้านอ่ะ
ครับ
คือทำเสร็จก่อนกลับบ้าน แล้วทำเสร็จแล้วยังไปเล่นต่อ
อือฮึ
พอถึงที่บ้านก็มีเวลาดูทีวีไม่ต้องไปนั่งทำอะไร
เออเป็น อันนี้เป็นเด็กพลังเยอะของจริงนะครับอา
ก็ไม่เชิงว่าเรียกว่าพลังเยอะนะมันคือมันทำจากความเข้าใจ
แต่ว่าก็มีอความอะเลิร์ต อา
ใช่ไหมครับ มันเป็นปกติที่เราต้องทำการบ้านอยู่แล้ว
อือฮึ
หลังจากนั้นเนี่ยพอจบป สี่ ก็ก่อนป สี่ เนี่ยครูก็ให้ติวเพื่อน
อือฮึ
นะ ติวเพื่อนก็ไปสอบเข้าราชวินิต
ครับผม
ก็สอบได้ที่หนึ่ง
อือฮึ
นะครับ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกไปดูตั้งแต่ที่สิบลงไปเอ๊ะ
ครับผม
ทำไม
ไม่เจอชื่อเราสักที
ไม่มีชื่อเราเลยเพราะว่าพี่สาวสอบได้ที่สิบ
อะฮะ
เราก็คิดว่าเราคงสอบได้อย่างนั้นอ่ะ เพื่อนเพื่อนบอกนู่นนู่นอยู่ที่หนึ่งอะไรเงี้ยแต่
อือ ปรากฏชื่ออยู่ชื่อแรก อย่างงี้นะครับ อา
<laughs> แต่ก็ไม่ได้เรียนที่นั่นนะครับ
ครับผม
อาจจะเป็นโชควาสนาหรืออะไรเนี่ยนะฮะ บังเอิญมีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาไปสอบเข้าจิตรลดา
ครับผม
ของในหลวงเราเนี่ยนะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ก็เปิดโอกาสให้เด็กทั่วไปเนี่ยได้สอบเข้า คุณพ่อผมนี่ก็ดีอีกนะ
อือฮึ
ผมไปเล่าให้ฟัง คุณพ่อก็ไปซื้อใบสมัครเราก็ไปสอบ
ครับผม
เดินเข้าไปเนี่ย โอ้โห เหมือนสวนสวรรค์นะฮะสวนสวรรค์ที่ว่าคือบรรยากาศร่มรื่นคล้ายๆเงี้ยนะฮะ
อือฮึ ครับ
แล้วมีหญ้าเขียวชอุ่ม
เป็นภาพในฝันเลยล่ะ
ภาพในฝัน เราก็สอบเนี่ย
อา
ตอนสอบมีสามวิชา
ครับผม
มีภาษาอังกฤษ ภาษาไทย คณิตศาสตร์คือเช้านี่สอบคณิตศาสตร์กับ
อือฮึ
เอ่อ ภาษาไทย
ครับ
นะครับ บ่ายสอบภาษาอังกฤษ คือเรียนวัดปรินายกเนี่ย ไม่มีภาษาอังกฤษอ่ะ
อะฮะ
เอ๊ะ จะทำไงดี
เราไม่มีพื้นมาก่อนจะสู้เขาได้ไหมอา
ไม่มีเลย พอตอนบ่ายปั๊บเนี่ย ก็เลยไปเรียนให้อาจารย์ที่คุมสอบท่านทราบ
ครับผม
ว่าไม่เคยเรียนมาอาจารย์ท่านบอกว่าให้เขียนไว้บนหัว
อือฮึ
ว่าไม่เคยเรียนมา
ครับ
ก็ปรากฏว่าพอประกาศผลออกมาแล้วมารู้ทีหลังเลยเนี่ย
อือฮึ
อาจารย์บอกจริงๆนะสอบเข้าได้ที่หนึ่ง จากคะแนนสองวิชาเนี่ยนะ
อันนั้นคือ อา แค่ เพียงแค่ สอง วิชายังไม่ได้พูดถึงภาษาอังกฤษด้วยนะครับอา
ภาษาอังกฤษ แต่ว่าภาษาอังกฤษตอนหลังเนี่ยมันมีความสำคัญมากในชีวิตนะครับ
ครับผม
จริงๆเนี่ยมันเป็นความซึมซับตั้งแต่เด็กแล้วอ่านหนังสือที่รัชกาลที่สี่เนี่ยท่านได้สอนลูก
อือฮึ
บอกว่าเราต้องเรียนรู้จากต่างชาติ
ครับ
เราต้องเรียนรู้จากต้นฉบับประเทศเราถึงจะเจริญได้ ท่านถึงนะเชิญฝรั่งมาสอนพระราชบุตรพระราชธิดาเราก็
อืม อือฮึ
เหมือนเรียนรู้จากคำสอนของท่านก็ตั้งใจเรียน
อือฮึ
แต่ว่าชั่วโมงแรกที่เข้าไปเรียนเนี่ยจำได้ว่าครูคุณครูเขียนว่า W อะไรสักอย่างแต่เราไม่รู้จักนะมันขึ้นลงขึ้นลง
ครับผม อือฮึ
เอ๊ะสักพักเราลอกเหมือนลอกลายชักไม่ไหวแล้วไปใหญ่แล้วก็เลยยกมือถามคุณครูบอกคุณครูคุณครูครับผมไม่เคยเรียนมาคุณครูก็เลยบอกว่าตอนเย็นนี้ไปพบ
ครับผม อือฮึ
หลังจากนั้นทุกวันคุณครูก็สอนพิเศษให้
ติวพิเศษเพิ่มเติม
ติวพิเศษให้ไม่ได้จ่ายตังค์ไม่ได้อะไรคุณครูเอ่อเฉลิมขวัญนะชื่อเฉลิมขวัญรักงานเนี่ยนะครับเออตรงนั้นน่ะทำให้เราย่นย่อในการอ่านหนังสือได้เยอะ
ครับผม ครับผม
มีอะไรสงสัยถามถามคุณครูเลยถามจนเพื่อเรียกว่าไอ้มนุษย์เจ้าปัญหา
อือฮึ อะฮะ
คือเราถามเพื่อให้เราเข้าใจ
อืม
พอเราเข้าใจแล้วเนี่ยมันก็ง่ายละ
อืม
ไปอ่านหนังสือก็เข้าใจทำการบ้านเข้าใจที่สำคัญคือได้การบ้านมานะรีบทำจะได้รีบเข้าใจ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ใช่ไหมรีบเข้าใจ
แล้วพอเข้าใจปุ๊บมันจะตกผลึกแล้วมันจะอยู่นานนะครับ
เออมันก็จะอยู่กับตัวเราใช่ไหมฮะ
อา ครับ
นะฮะแบบนั้นฮะ
สิ่งต่าง ๆเหล่านี้แหละเป็น เป็นเทคนิคนะครับ
เป็นเทคนิค
ที่น้อง ๆ หลายคนถ้าดูอยู่ก็ไม่หวงกันนะครับ เอาไปใช้ได้
ครับ
ชีวิตเราจะได้ ได้ อื้อฮือ ได้ในสิ่งที่อยากได้
ต้องทำแบบนั้น
ครับผม ทีนี้อาจารย์ครับผม นอกเหนือจากเรื่องต่าง ๆ แล้ว อาจารย์ได้มีโอกาสไปเรียนเมืองนอกด้วย
ครับ
และเป็นที่มาของคำว่า build up
ครับก็
อา
มาเข้าโรงเรียนนายร้อยนะครับผมก็อยากไปเรียนต่างประเทศก็เลือกเหล่าแผนที่เลย
ครับผม อือฮึ ครับ
เพราะเหล่าแผนที่เนี่ยจะมีทุนเยอะกว่าแล้วเป็นเหล่าเดียวตอนนั้นที่ได้วิศวกรรมแล้วผมอยากได้วิศวกรรม
อือฮึ ครับ
ก็เลือกเหล่าแผนที่จบมาก็เลยได้ทุน
อือฮึ
สอบจริงๆจบมาได้ที่หนึ่งเขามีทุนไปเรียนเนเธอร์แลนด์แต่ระดับต่ำกว่าโท
อือฮึ
ผมก็ตัดสินใจไปเรียนโทสมัครเข้าไปก็ได้เป็นหลักสูตรเกี่ยวกับวิชาคล้ายๆภูมิศาสตร์เนี่ยแต่เขาเรียก
ครับ
Geodetic Science
ครับผม
คือเป็นวิชาเกี่ยวกับ จี พี เอส ที่เรามีอยู่ทุกวันนี้หรือแผนที่ Google อะไรเงี้ยนะฮะก็เอาเวลาว่างไปออกกำลังกายยกน้ำหนักเนี่ยมันก็ดีอย่างคือมีพี่เลี้ยง
อะฮะ ครับ
คือเป็นพี่เลี้ยงโดยไม่ต้องจ้าง
อืม
แล้วมีพี่ตัวดำใหญ่ๆเขาเรียก Black Brother อะไรเงี้ยไปเรียกเขานิโกรไม่ได้นะฮะ
อือฮึ ครับผม อา เขาจะโกรธนะเออ
เอ่อเวลาเราจะยกน้ำหนักนี่เขาเดินมายืนข้างหลังเราเลยนะ
อะฮะ
เราก็ดันดันขึ้นเลยนะดันนับในใจหนึ่งสองสามแต่บางทีเขาช่วยนับนะพอเราจะไม่ไหวสิบสิบเอ็ดสิบสองเขาจะตะโกนใส่หูเราบอกว่า
ครับผม
you can do it you can do it you can do it
อา คุณทำได้คุณทำได้ทำได้อีกอา
ได้คุณทำได้คุณทำได้เออ เราก็มีแรงขึ้นมาแล้วก็ดันทำได้อีกพอเราจะหมดแรงจริงๆเขาก็จะมารับแล้ววางให้
อะฮะ ครับผม
เหมือนกับเรื่องดึงปีกเหมือนกันเออมันก็ต้องนะอยากให้ปีกใหญ่เนี่ยก็ต้องไงฮะจับให้ก้นมันลอย
อืม อือฮึ
ก้นมันลอยหมายความว่าไงน้ำหนักมันเยอะ
ครับ
ก็จะมีคนมากดบ่าเราเราก็ดึงแล้วก็นับช่วยกันนับเวลาจะหมดแรงเขาจะบอกว่า
อือฮึ อือฮึ
you can do it you can do it you can do it แต่คนเรานี่แปลกนะเวลามีคนมาบอกว่าคุณทำได้คุณทำได้คุณทำได้เนี่ยพลังมันจะมาเลย
อะฮะ อะฮะ
แล้วมันก็จะเชื่อว่าเราทำได้แล้วเราก็ทำได้เพิ่ม
อือฮึ มันมีคนมาปลุก เนาะ อา
คือเตรียมทหารโรงเรียนนายร้อยนี่สอนมาอยู่แล้ว
ครับผม
แต่ว่าตรงเนี้ยก็มากระตุ้นเพิ่ม
อือฮึ เดี๋ยวต้องแอบพักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจของอาจารย์ นอกจากเคสที่เรายกไปอย่างยกน้ำหนัก ทราบมาว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกัน
ครับ
ที่ทำให้เรารู้สึกว่า อื้อฮือ <tsk> มันเป็นอย่างงี้นี่เอง แต่ว่าคุณผู้ชมต้องอยากรู้แล้วล่ะว่ามันคืออะไร เพราะฉะนั้นติดตามชมช่วงหน้าในฝันให้ไกลไปให้ถึง ตอนนี้พักสักครู่ครับ
แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝัน
สนับสนุนโดยออดาร์เอ็กซ์ตร้าโทนิกและแชมพู
ไปไปไปให้ถึง
แป้งทอดกรอบโกกิ หลังจากที่ได้ส่งเรื่องแรงบันดาลใจที่ได้รับจากแม่มาร่วมสนุกกันแล้ว เราก็ได้ไปรับประทานอาหารกันที่ร้านโคขุนโพยังคำเกษตรนวมินทร์ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เราจะมีกิจกรรมมาร่วมสนุกกันอย่างเรื่อยๆ แล้วเจอกันครับ
อยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝัน
สนับสนุนโดยออดาร์เอ็กซ์ตร้าโทนิกและแชมพู
ไปไปไปให้ถึง
แป้งทอดกรอบโกกิ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผม ตอนนี้เรายังคงนั่งอยู่กับอาจารย์พันโทอานันท์ชินบุตรนะฮะ ซึ่งเมื่อสองเบรกเมื่อสักครู่นี้อาจารย์อานันท์ได้แชร์เรื่องราวต่างๆนะครับ ไปถึงเรียนต่อต่างประเทศ ไปถึงเรื่องยกน้ำหนัก ที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราคิดได้รู้สึกว่า
ครับ
อืม มันเป็นสิ่งสำคัญนั่นคือเรื่องอะไรฮะ
ใช่ครับ บางทีเนี่ยเราอยู่กับคนที่เขา เกิดมาแล้วใช้วิถีชีวิตที่ต่างจากเรา หรือได้รับการฝึกฝนต่างจากเรา มันทำให้เราเห็นมุมมองที่เปลี่ยนไปเยอะมากนะหลังจากออกกำลังกายเล่นกล้ามแล้วก็ไปสระว่ายน้ำก็อยากว่ายได้
ครับผม อืม
ห้าร้อย เมตรก็ทำเงี้ย ก็คือไป กระโดดลงไป กลับมาแล้วก็มานั่งพัก หนึ่งร้อย เมตรแล้ว
ครับผม
ก็ดูวิวไป
อือฮึ
นะ ทำอย่างเงี้ยมันใช้เวลานานจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย
อืม
เวลาผ่านไปสักพัก สองสาม เดือนเนี่ยนะ
อือฮึ
เกิดอยู่ดีๆฉุกคิดขึ้นมาเพราะตาไปมองเห็นในสระน้ำเนี่ย จะมีเด็กผู้หญิงเนี่ย ทั้งเด็กผู้หญิงผู้ชายแต่เด็กผู้หญิงก็เยอะ
ครับ
แล้วว่ายไปว่ายกลับว่ายไปว่ายกลับเนี่ยอย่างกับปลา
แล้วอึดด้วยไหมฮะ
อึดโอ้โหว่ายเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
อะฮะ
สามชั่วโมง
ไม่หยุดพักนะครับเออ
ไม่หยุดนะเราก็เอ๊ะ เฮ้ยเราเนี่ยนะ ดูรูปร่างก็ไม่น่าต่าง
เราเราดูเป็นผู้ชายดูแข็งแรงด้วยนะเออ
จากเขาเท่าไหร่ เออ แสดงว่ามันไม่น่าเกี่ยวกับรูปร่างนะ
ครับผม
มันน่าเกี่ยวกับความคิดหรืออะไรสักอย่าง
อาตอนนั้นเริ่มคิดขึ้นมาแล้วว่าอย่างงี้นะอา
ใช่ นะฮะพอเขาว่ายน้ำเสร็จก็เลยลงไป
อือฮึ
นะ ไปที่สระ ยังจำใบหน้าเขาได้นะ เขาถามว่า excuse me ขอโทษครับ
อือฮึ
Can I do like this in my life?
อือฮึ
ผมสามารถทำอย่างเนี้ย อย่างคุณเนี่ยได้ไหมในชีวิตของผมเนี่ย
อือฮึ
เขายิ้มนะ การยิ้มเนี่ยดีอย่างคือการเหมือนให้กำลังใจ แต่เรารู้เลยว่าเขายิ้มจากความเชื่อมั่นประสบการณ์ของเขา แล้วเขาบอกว่า don't worry ไม่ต้องกังวล
อือฮึ
you'll build up คุณจะสร้างเสริมมันขึ้นมาได้
อือฮะ
พอปลดล็อกว่าเราไม่ใช่ตัวเราเป็นใครก็ได้ที่ทำตามแบบนั้น
ครับผม อือฮึ
ก็ว่ายไปว่ายมาว่ายไปว่ายมาเนี่ย คือมันยังไม่เหนื่อยนะแต่มันนาน เพราะ
ครับผม
เราไม่เคยทำนานขนาดนั้นมันก็เลยเบื่อขึ้นมา ปรากฏว่านับรอบได้เนี่ยว่ายไปได้ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
โอ้โฮ กิโลครึ่ง
กิโลครึ่งคือวันนั้นเองนะ
เออ
จากร้อยเมตร
จากหนึ่งร้อย เมตร
เป็น พันห้าร้อย
แล้วนี่คือเปลี่ยนภายในแบบ
ฮะ
ชั่ว ช พริบตา
จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร คือ พันห้าร้อย เมตรมาจากไหนก็คือจากในตัวเราที่มีอยู่เดิมเนี่ยเพียงแต่เราไปสร้างข้อจำกัดด้วยการคิดว่าเราคือตัวเราเนี่ยเป็นอย่างนั้น
อือฮึ อืม ครับผม
นะถ้าเราใช้ build up เนี่ยจากจุดที่เรามีอยู่เนี่ยครับ มีอะไรเสริมเข้าไป เสริมเข้าไปเหมือนตึกเนี่ยเห็นภาพทำทีละชั้น
อือฮึ
ทำไปเรื่อยๆ แต่มนุษย์เนี่ยนะครับนะมันความสำเร็จมนุษย์มันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
ครับผม
มันเป็นเหมือนเลขยกกำลัง เหมือนเราขี่จักรยานเนี่ยนะฮะวันแรกเราอาจจะขึ้นนั่งยังไม่ได้เลย
อือฮึ
วันที่สองล้ม วันที่สามขี่ไปได้นิดนึงล้ม วันที่สี่ขี่ไปอีกหน่อยล้ม วันที่ห้าขี่ปลอเลย
อือฮึ
นะครับ คือระบบธรรมชาติและสมองของเรานี่ได้ช่วยเราแบบนั้น
อือฮึ
วันนี้สมมุติว่าน้องไม่เก่งเรื่องเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เนี่ยนะฮะ
ครับผม
เริ่มต้นเอามาดูเริ่มหนึ่งบวกหนึ่งมาท่องสูตรคูณใหม่มาบิ้วใหม่เริ่มวางฐานราก สักพักเดี๋ยวมันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆไอ้ความเบื่อความอะไรมันจะกลายเป็นความสนุก
อือฮึ ครับผม
ถ้าเราเห็นภาพว่าเราเนี่ยไปถึงจุดหมายได้
อืม
อันนี้ก็อยากจะแนะนำน้องๆว่าต่อไปเนี้ยไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ build up
อือฮึ
แล้วน้องไปถึงที่หมายได้เสมอนะน้องไปถึงจุดมุ่งหมายของน้องได้เสมอ
ครับผม
แล้วไม่ว่าน้องจะวันนี้จะอยากไปเชียงใหม่แล้วไปที่กลายไปโผล่ที่อื่นอะไรเนี่ย เส้นทางนั้นนะสิ่งที่เราจะไปถึงนั้นมันยังอยู่
ครับ
ไม่ได้ไปไหน build up ต่อไปนะครับ
แล้วมันก็จะ สักวันหนึ่งก็จะไปถึงความสำเร็จ
ใช่ครับ
ครับผม ในช่วงนี้นี่สุดท้ายแล้วอยากให้อาจารย์ได้ฝากอะไรถึงน้อง ๆ หน่อย ทราบมาว่าอาจารย์มีการ compare เรื่องต่าง ๆ ในชีวิตกับสิ่งเปรียบเทียบต่าง
ฮะ
ๆ หลาย ๆอย่างฝากถึงน้อง
ก็คือว่าทุกอย่างการ
ๆ หน่อยครับ
build up เนี่ยก็เหมือนผลส้มเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ผลส้มเนี่ยเวลามันโดนบีบเนี่ยก็เหมือนคนโดนสถานการณ์บีบเนี่ย
ครับผม
ถ้ามันเป็นส้มดีเนี่ยคิดว่าน้ำส้มแบบไหนจะไหลออกมา
อือฮึ
น้ำส้มดีก็ไหลออกมา
อือฮึ
แต่ถ้าส้มนั้นเป็นส้มเน่าเนี่ยเวลาโดนสถานการณ์หรือโดนคนบีบน้ำส้มเน่าก็ไหลออกมา
อือฮึ
ไอ้น้ำส้มเน่าเนี่ยต่อให้บีบออกมาห้าแกลลอนนะเอาไปขายห้าบาทก็ไม่มีใครซื้อเอาไปอาบน้ำใครก็ไม่อยากได้
ครับผม ให้ฟรีคนก็ไม่อยากได้
แต่ถ้าส้มดีนะบีบออกมาลูกหนึ่งนะครับแล้วยิ่งถ้ามันพันธุ์ดีนะ
อืม ครับ
บีบออกมาใส่กระบอกอาจจะขายได้ยี่สิบบาท
อือฮึ
นะเอาไปขายโรงแรมไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะห้าสิบบาท
อือฮึ
ไปขายโรงแรมชั้นหนึ่งอาจจะกลายเป็นสามร้อยบาท
อา มีราคาขึ้นมาน่ะอะฮะ
ใส่หลอดงอๆนิดหนึ่ง มันมีราคาขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยนะครับถ้าเราได้สร้างได้ build up ตัวเองนะทำตัวเองให้เป็นส้มและเป็นส้มดีเนี่ยนะครับ
ครับผม อือฮึ
เวลาเจอสถานการณ์เนี่ยสิ่งดีๆมันจะไหลออกจากตัวเรามานะที่เขาว่าโอ้เจอนั่นเจอนี่บีบบางคนบ่นเพราะอะไรเพราะเป็นส้มเน่าไง
อือฮึ ครับผม
ว่าไม่ไม่มีสิ่งดีออกมานะครับแต่ถ้าเราเจอสิ่ง
อืม
ที่มันบีบคั้นแล้วเราเป็นส้มดีเนี่ยสิ่งดีๆเราก็จะออกมานะครับเพราะฉะนั้นอยากจะบอกน้องว่าเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นความสำคัญที่เราจะต้องบิวขึ้นมา
ครับผม
แล้วความเชื่อบางอย่างเนี่ยอย่าไปเชื่อมันมาก
อือฮึ อืม
นะตอนที่นะออกจากว่ายน้ำมาเนี่ยก็เดินกลับบ้านฟ้ามันก็ หลัวๆเนี่ย
อา สโหลสเหลโพล้เพล้ตอนเย็น
สโลสเลเราถูกสอนมาโอ้โหเพลรู้สึกเศร้าใจเหลือเกิน
อือฮึ
นะยิ่งอยู่ต่างประเทศยิ่งนึกถึงบ้านเนี่ย
อือฮึ
นะครับก็บอกเพื่อนฝรั่งนะ
ครับผม
โอ้เศร้าเหลือเกินบอกเศร้าเพราะอะไรเพราะดวงอาทิตย์จะตกทำไมดวงอาทิตย์ตกแล้วเศร้ามันก็ไม่เข้าใจ
อะฮะ
เพราะว่ามันดูดิมีสีเหลืองสีส้มสีอะไรสีม่วงมันน่าเศร้าโอ้โอ้มันสวยจะตาย
มันดูสวยงามออกจะตาย เอ
<laughs> ฝรั่งเลยเรียกว่าท้องฟ้ามันสวยมากยามนี้แล้วเขาชอบดูเขาก็แปลกใจเราว่าทำไมเราเป็นแบบนั้น
อ ครับ อืม
มันทำให้เรามานึกนะนึกถึงคำเอ๊ะของคนไทยเรียกดวงอาทิตย์ตก
อือฮึ
ดวงอาทิตย์ลับดวงอาทิตย์ดับ
ครับผม
มันเชื่อมโยงกับความเศร้าหมดเลย
อืม
นะครับเห็น <laughs> เห็นผีพุ่งใต้ก็อย่าชี้นะอะไรพวกนี้นะครับมันทำให้เราไม่กล้าอย่างดวงอาทิตย์ตกเนี่ยฝรั่งเขาเรียก
อะฮะ
sunset
อะฮะ
ไม่ได้ตอนแรกก็สงสัยทำไมไม่เรียก sunfall
อะฮะ
นะเขาเรียก sunset หมาย set หมายถึงอะไรไปเตรียมตัวเริ่มต้นใหม่ความรู้สึกเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกเชื่อมโยงกับความเป็นลบ
อืม ครับผม
วันนี้เนี่ยสิ่งใดก็ตามที่น้องๆเนี่ยมีความรู้สึกว่าคิดมาเรื่องนั้นแล้วเศร้าเนี่ยคิดมาเรื่องนั้นแล้วนะรู้สึกว่าไม่มีกำลังใจให้รู้ว่าเรื่องนั้นไม่เป็นความจริง
ครับผม
งั้นเราถูกฝึกถูกเรียนรู้มาโดยไม่รู้ตัว
อือฮึ
แล้วเรามีวิธีการที่จะเปลี่ยนมันก็คือเริ่มต้นอย่าไปเชื่อมัน
ครับผม
หาความเชื่อใหม่ๆเข้ามาหลังจากนั้นแล้ววางเป้าหมายให้แน่นอนเห็นภาพตัวเองสำเร็จแล้ว
อือฮึ
build up ไปทีละชั้นทีละวันทุกวันอย่าไปเครียด
อือฮึ ครับ
อย่าไปเครียดหมายความว่าอะไรน้องผ่อนคลายบ้าง
อือฮึ
การ build up เนี่ยมันไม่ได้ต้องโอ้โหทำเป็นหุ่นยนต์ตลอดเวลา
ไม่ได้แบบว่าต้องหักโหมทำอย่างเดียวอะฮะ
อ่ามันต้องผ่อนคลาย เวลาช่วงผ่อนคลายเราเหมือนออกกำลังเนี่ยยกน้ำหนักมาสิบครั้งต้องผ่อนคลายกล้ามเนื้อถึงจะมีเวลายกเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้เป็น
อืม ครับผม
นะเรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่นนะแล้วก็
อืม
build up ตลอดเวลาสังเกตสังกาว่าสิ่งใดดีผสมผสานเข้ามาในตัวเราเป็นส้มดีให้ได้
ครับผม
นะครับ
เมื่อไหร่ก็
แล้วชีวิตเราจะมีความสุขนะ
ใช่ ซึ่งถ้าสมมุติว่า ท ได้ทำอย่างที่อาจารย์ว่ามาเนี่ยนะครับ ไม่ต้องอะไรเลย ขนาดแค่เรานั่งฟังอยู่นะครับ ยังรู้สึกว่ามีพลังใจ และรู้สึกว่ามีข้อคิดต่าง ๆ ที่สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับ Build up เนี่ย Don't change just build up
build up
แค่นี้นะครับ โอกาสแห่งความสำเร็จก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมครับผม วันนี้นะครับขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามาก ๆ นะครับผม อาจารย์พันโทอานันท์ ชินบุตรครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กลับมาพบกับข้อคิดและแรงบันดาลใจดีๆ ในรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไปไปไปให้ถึง ฝัน